ตอนนี้เรามารวมก่อน มีการเตะกิจเตะบอลเล่นกิจกรรมต่างๆ แล้วมีการพูดคุยกันในกลุ่มแฟนบอล และหลังจากนั้นก็รวมตัวเชียร์บอล ผมว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ดีนะสร้างความสามัคคีในกลุ่มแฟนบอลนะครับ อย่างเงี้ยเรามีกิจกรรมปุ๊บเขาก็มาร่วมกลุ่มไงครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งในแฟนบอลแบงคอกผมว่านะ
ก็ก็ได้แบบว่าให้เรามารวมกลุ่มกัน ก็ถ้าถ้าถ้าวันนี้ขึ้นเป็นจ่าฝูงใช่ไหมจบเกมเดี๋ยวเรามาเตะกันอีก <laughs> แพ้เราก็เชียร์ชนะเราก็เชียร์เรารักสโมสร
ชอบทีมเนี้ยนะเชียร์ทีมเนี้ยชนะ สองศูนย์ วันเดอร์เฮเบอร์ตี้
อ๋อ เดแลครับผมน่าจะมาสองหนึ่งครับ
เฉือนเฉือนเล็กๆครับประมาณสองหนึ่งยิงลูกอะมามดยิง
ไม่ได้ครับเพราะบ้านเกิดดูครับแบงคอกเขาก็แข่งครับสักสองหนึ่ง
ครับผม
เป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันอย่างมากในวงการฟุตบอลไทย เกี่ยวกับการตัดสิทธิ์โควต้า เอ เอฟ ซี Champions League ทั้งฤดูกาลทีมอย่าง True Bangkok United พยายามอย่างหนักเพื่อที่จะได้โควต้า แต่พวกเขาถูกตัดสิทธิ์ เมื่อกฎถูกตั้งไปแล้ว แล้วท้ายฤดูกาลมันถูกเปลี่ยน ทีมที่ได้อันดับ สาม อย่าง True Bangkok United พูดกันตรงๆก็คือเหมือนเหนื่อยฟรี ความทุ่มเทของพวกเขากลายเป็นเปล่าประโยชน์
ได้นะผมก็เสียใจนะ แต่อย่างน้อยเราสู้มากนะวันนี้อันนี้ผมเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ผมภูมิใจมากนะ
กฎเราไม่มีคำว่ายอมแพ้
True BUFC TV EP นี้ครับจะเป็นเกมการแข่งขันระหว่าง True Bangkok United เปิดบ้านรับการมาเยือนของราชบุรี เอฟ ซี ซึ่งก่อนเกมการแข่งขันครับแฟนบอลของเรานี่ก็มีกิจกรรมเล็กๆน้อยๆครับนั่นก็คือการแข่งขันฟุตบอลกระชับมิตรของแฟนคลับแข้งเทพครับเราจะพาดูการแข่งขันของพวกเขาแล้วก็จะพูดคุยกับเขานิดหน่อยครับผมไปครับก่อนเกมวันนี้ อันนี้กิจกรรมนี้จัดมาครั้งที่เท่าไหร่ครับพี่
ตอนนี้ครั้งแรกครับครั้งนั้นนี้นัดแรกเลยครับ
อ่าถามถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมครั้งนี้
อ๋อเพื่อให้กิจกรรมของกลุ่มแฟนบอลแบงคอกความสามัคคีกันในการเชียร์ปกติเรามาเชียร์บอลแล้วเราก็กลับบ้านใช่ไหมตอนนี้เรามารวมก่อนมีการเตะกิจเตะบอลเล่นกิจกรรมต่างๆแล้วมีการพูดคุยกันในกลุ่มแฟนบอลและหลังจากนั้นก็รวมตัวเชียร์บอลผมว่ามันจะเป็นกิจกรรมที่ดีนะสร้างความสามัคคีในกลุ่มแฟนบอลด้วยครับ
มีกันกี่กลุ่มพี่หรือว่าก็รวมๆทั้ง
ก็รวมๆกันมาครับตอนนี้รวมๆก็เรามีการแชร์ในเพจไปใช่แล้วก็ท่านที่สนใจที่มันจะมีบางคนที่เขาเชียร์แบงคอกอย่างเงี้ยเรามีกิจกรรมปุ๊บเขาก็มาร่วมกลุ่มเงี้ยครับนั่นเป็นส่วนหนึ่งในแฟนบอลแบงคอกผมว่านะ
พี่อยากให้สโมสรเราสนับสนุนตรงไหนไหมหรือว่าอยากได้อะไรจากสโมสรไหมครับ
ก็อยากให้สโมสรสนับสนุนในเรื่องการประชาสัมพันธ์นะแล้วก็อาจจะเรื่องน้ำดื่มนิดนึงแต่ผมว่านะมันก็โอเคละส่วนในเรื่องค่าสนามอะไรพวกแฟนบอลกิจกรรมก็มีรวมกันหันจ่ายค่าสนามบอลกันอยู่แล้วนั่นแหละครับครั้งต่อไปไปเยือนท่าเรือไปเยือนท่าเรือ
ในบ้าน
ในบ้านเรารู้สึกว่าเราจะเจอเชียงราย
ครั้งต่อไปครับจะเจอเชียงรายในบ้านเนี่ยพี่จะมีจัดจะจัดกิจกรรมอย่างนี้ไหมหรือว่าจะมีกิจกรรมอย่างอื่นแทน
อ๋อจัดกิจกรรมนี้เลยครับเราเราตั้งเป้าเลยว่าถ้าเรามีแมตช์ในบ้านเราก็จะรวมกลุ่มเตะฟุตบอลกันถ้าเรารวมเป้าหมายก็คือถ้าเรารวมได้รวมได้เยอะอะไรเงี้ยแล้วมีคนเล่นเยอะเป้าหมายก็คือว่าถ้าเกิดว่ามีแฟนบอลในอีกจังหวัดที่ทีมเข้ามาเยือนเราก็อาจจะเชิญชวนมามาร่วมกิจกรรมเตะฟุตบอลกันเหมือนว่าอุ่นเครื่องกันก่อนพรีวิวแล้วก็ค่อยแข่งจริงผมว่ามันก็จะเป็นสีสันในการเล่นฟุตบอลนะครับ
ผมครับ
ขอบคุณครับครับ
เป็นไงครับกับกิจกรรมครั้งนี้
ก็กิจกรรมครั้งนี้ที่ที่จัดมาก็คือแบบคิดว่า <laughs> ดีมากค่ะเพราะว่าทำให้แฟนบอลทุกคนนะคะเราได้มาพูดคุยกันว่าเราจะไปสำหรับกลุ่มกองเชียร์เราจะไปในทิศทางไหนเราจะยังไงมีแนวทางว่าเราจะอะไรเราจะได้สามัคคีกันในกองเชียร์ด้วยค่ะเหมือนทำให้กองเชียร์แบบสามัคคีกันได้มาพูดคุยกันแล้วก็เราต้องการอะไรจากสโมสรไหมอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ก็ได้แบบว่าให้เรามารวมกลุ่มกันก่อนที่แบบว่าเราจะแข่งเรานัดแนะกันว่ายังไงต้องเชียร์ไปในทิศทางไหนหรืออะไรเงี้ยมาพูดคุยกันหลังก่อนเกมแล้วก็จบเกมเงี้ยค่ะ
จบเกมพี่จะทำอะไรกันเนี่ย
จบเกมเนี่ยนะคะ ก็ถ้าถ้าถ้าวันนี้ขึ้นเป็นจ่าฝูงใช่ไหมจบเกมเดี๋ยวเรามาเตะกันอีก
อ่ะพูดถึงฟอร์มทรูแบงค็อกบ้างดีกว่าพี่รู้สึกไงบ้างตอนนี้เปิดมาห้านัดยังไม่เสียประตูเลย
โอ้พี่รู้สึกดีใจมากนะสำหรับปีที่แล้วที่โควิดที่ผ่านมาพี่เดินสายเชียร์ตลอดแต่พอมาฤดูกาลเนี้ยตั้งแต่นัดเริ่มจนถึงนัดเนี้ยค่ะที่เราไม่เราไม่เสียประตูเลยรู้สึกดีใจแล้วก็ภูมิใจกับการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆแล้วก็อยากให้มันเป็นในรูปแบบอย่างเงี้ยมาตรฐานเนี้ยต่อไปแต่ก็กีฬาอย่าคาดหวังอะไรเยอะแล้วก็แพ้เราก็เชียร์ชนะเราก็เชียร์เพราะยังไงเราก็คือทุกคนมาเชียร์ บี ยู มาเชียร์สโมสรเรารักสโมสรอยู่แล้วค่ะ
โอเคครับ
ค่ะ
ชูนิ้วไว้หน่อย หัวหน้า หัวหน้า Let's go. อะไรวะทางนี้ทางนี้ ชนป้ายแล้ว โอ้ ซุปเปอร์สตาร์ พี่
สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาจากไหนครับผม
มาจากปากเกร็ดนนทบุรีครับ
อ๋อครับ วันนี้มาเชียร์ บี ยู ใช่ไหมครับผม
ใช่
แล้วมีชอบใครเป็นพิเศษไหมครับ
ไม่มีนะเราชอบทีมอยู่แล้ว
อ๋อ อะไรเป็นแรงบันดาลใจที่เราชอบทีมนี้ครับผม
อยู่ในกรุงเทพอะเนอะก็ชอบทีมเนี้ยนะเชียร์ทีมเนี้ย
แล้ววันนี้คิดว่า บี ยู จะชนะไหมครับ
ชนะ
อ่ากี่ลูกดีครับ
สองศูนย์
ใครยิงบ้างครับพี่
<laughs> ขายดีวันเดอร์เฮเบอร์ตี้อ่ะคนละลูก
อ๋อ โอเคครับผมครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาจากไหนกันครับ
ราชบุรีครับผม
มาเชียร์ใครเป็นพิเศษไหมครับ
เชียร์ทั้งทีมอะครับผมเพราะว่าวันนี้กะเอาสามแต้มกลับบ้านนะครับผม
อ๋อ ชอบนักเตะคนไหนเป็นพิเศษไหมครับ มีไหมครับผม
เอ่อเดแลครับผม
แล้วคิดว่าสกอร์วันนี้จะออกมาเท่าไหร่ดีครับ
น่าจะประมาณสองหนึ่งครับ
ใครยิงบ้างครับผม
อ่าเดแลครับ แล้วก็ฟอร์เตสครับ
อ๋อ โอเคครับ ผมครับ ครับ
ก็วันนี้มาเร็วหน่อยครับ เพราะว่ามีกิจกรรมเตะบอลกับแฟนคลับกันเองด้วยอะครับตั้งแต่ประมาณสักบ่ายสามอะครับ
อ๋อ ครับ มาด้วยกันไหมครับ
ประมาณด้วยกันครับ
เขาเปล่า
อ๋อ มาจากไหนครับเนี่ย
ผมอยู่เสาชิงช้าครับผม
ผมพี่ฝั่งลำลูกกาครับ
วันนี้มาเชียร์คิดว่าสกอร์ออกมาเท่าไหร่ดีครับ
วันนี้น่าจะมีเฉือนๆเล็กๆครับ ประมาณสองหนึ่งน่าจะได้อยู่ครับ
ของพี่ประมาณคิดว่าน่าจะถึงสักสามสองยิงกันเยอะประมาณนั้น ถ้าฝนไม่ตกนะครับคิดว่าเกมน่าจะไหลลื่น
โอเค
สู้กันสนุกครับ
มีนักเตะที่ชอบไหมครับผม
มีครับมีอย่างของผมนี่อ่าตอนนี้เป็นพิพันธ์พ่วงจันทร์ครับ ก็เป็นกองกลางที่แบบคอยเป็นมดงานให้ทีมเราตอนนี้
โอเค
พี่ก็นิวเหมือนกันครับ ก็คิดว่าตัวกลางทั้งเกมรับเกมรุกก็ช่วย support เกมรุกได้ดีครับปีนี้ถือว่าฟอร์มถือว่าโอเคเลยครับ
เขาติดทีมชาติด้วย
ใช่ครับ
ใช่ครับ
ทีมชาติ
<laughs> คิดว่าวันนี้ใครจะยิงบ้างครับ
วันนี้ก็ภาวนาว่าเป็นชยาวุธนะครับ อยากให้น้องแบบลงมาโชว์ลีลาการเลี้ยงเข้าไปยิงเหมือนแบบประตูแรกที่เขาทำได้อะผมว่าเป็นนักเตะไทยที่ฟอร์มดีครับ อยากให้น้องแบบทำสกอร์ได้เยอะเหมือนกัน
ของพี่คิดว่ายังไงยืนลูกหนึ่งต้องมีเฮเวอร์ตี้แน่นอนแล้วก็อีกลูกก็มามุดยิงแล้วก็อีกสักลูกก็เผื่อกองหลังขึ้นน้ำหมงเอเวอร์ตันเนี่ยครับประมาณประมาณนั้น
อ่า
ครับขอบคุณครับครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เดินทางมาจากไหนกันครับ
ผมมาจากกรุงเทพครับ
อ๋อ มาใกล้ๆแค่นี้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ใกล้ๆครับ
อันนี้เป็นแฟนราชบุรีมานานยังครับผม
เวลาครับเพราะบ้านเกิด
วันนี้คิดว่าสกอร์ออกมาเท่าไหร่ดีครับ
ใจนะใจก็ดูครับแบงคอกเขาก็แข็งครับ ก็คือเต็มที่ก็อยากให้เสมอ แต่เป็นไม่ได้ก็อยากให้เฉือนสักสองหนึ่ง
อ๋อ <laughs> สองหนึ่งนะครับใครยิงบ้างครับ
ครับผม น่าจะเป็นเดเลทั้งสองลูกเลย
อ๋อ แล้วมีนักเตะในดวงใจไหมครับ
ถ้าชอบอะครับ ก็จักรพันธ์ครับ
เพิ่งมาจากบุรีรัมย์เลยใช่
ใช่
โอเคครับ
ตัวตัวพลิกเกมเลยครับผม
ครับขอบคุณครับ
ครับครับ
ยิงไม่คมเลย สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับก่อนเลย
ครับ <laughs> สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ใครใครใครจะช่วยเมื่อกี้ แล้วพี่เอก ใครจะช่วยเมื่อกี้
Hello. Say hi, say hi. <laughs> Thank you. Okay. ครับ ครับผม โอ้ย
ในบ้านเลยในบ้านไอ้บูดันเลยเฮ้ย Bangkok United Blue Bangkok United True Bangkok United True Bangkok United.